คนที่บล็อกคุณไป ภายในหนึ่งเดือนนี้ เขาจะปลดบล็อกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะว่าไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะว่าบีไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะคะ คนใดคนหนึ่งนะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ จะ High Priestess นะ ราชินีถือเหรียญ และเด็กถือไม้นะคะ ขออีกนิดนะ ขอให้ขยายให้กับคุณนิดนึงนะคะ The Devil The Emperor แปดเหรียญ อืม คือจริงๆเราเนี่ยไพ่สามใบตรงเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างชัดแล้วแหละ แต่ว่าบีไม่เห็นความกระวนกระวายใจของคุณเลยนะ อ่ะ ไพ่ตรงเนี้ยค่อนข้างสงบนิ่งนะคะ ควบคุมจิตใจของตัวเองได้ อยู่กับงาน อยู่กับเงิน อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนนะคะ อยู่กับกิจกรรมต่างๆที่ตัวของคุณเองสนใจ คือไพ่ตรงเนี้ยออกมาคือนิ่งมากเลย เนาะ เพราะว่าหัวข้อของเราน่ะ มันคือการที่คุณน่ะถูกเขาบล็อกใช่ไหม อ่ะ ก็มาดูว่าคุณน่ะจะมีอารมณ์แบบอ่อนไหวหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่พอขยายออกมาแล้ว ก็ไม่มีนะ นิ่งมาก นะคะ พลังงานของคุณคือนิ่งมาก คุณพยายามที่จะวางตัวนะคะ ให้ดีที่สุด พยายามเงียบ พยายามนิ่ง พยายามที่จะไม่ทำอะไรนะคะ คือไม่ทำอะไรในเรื่องของความรัก อ่ะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาบล็อกใช่ไหมล่ะ คุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ขอให้เวลากับอย่างอื่นก็แล้วกันนะคะ แม้ว่าการพูดกันคุยในเรื่องของความรักเนี่ย มันจะยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในตอนนี้นะคะ บางคนนะคะ ถูกเขาบล็อกไปตั้งแต่ มกรานะคะ หรือว่าเมษานะ แต่ก่อนที่จะบล็อกเนี่ย ความสัมพันธ์นะคะ ในมุมของคุณนะคะ มันมามาหายหายนะ มาสักพักแล้วนะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารที่ติดติดดับดับแบบนี้นะคะ มาตลอด อาจจะกินระยะเวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะ สองถึงแปด เดือนนะคะ ระยะเวลาประมาณนี้ก่อนที่จะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ตัวของคุณเนี่ยบอกได้เลยว่าพลังงานคุณคือนิ่งมากค่ะ คือคุณทำใจได้แล้วอะ แล้วบางทีอะนะการบล็อกอะค่ะ ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วย คือก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรนะคะ อยากบล็อกก็บล็อกไป เดี๋ยวถ้าหากว่าเขาอยากคุยเขาก็คงจะปลดบล็อกเอง นี่คือสิ่งที่บีได้จากหน้าไพ่ตรงนี้นะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนเกิดวันจันทร์ พลังงานของคนราศีมังกร พลังงานของคนราศีเมษนะคะ ถ้าเป็นธาตุก็มีธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ นี่คือพลังงานของคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขานะคะ มาดูซิว่าพลังงานของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แต่บอกได้เลยว่าพลังงานของคุณคือนิ่งมากๆจริงๆค่ะ แล้วในตอนนี้บางคนนะคะกำลังค้นคว้ากำลังวิจัยกำลังทดลองกำลังทดสอบ สูตรอะไรใหม่ๆอะหรือมีการคิดค้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ หรือว่าบางคนกำลังเรียนเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเอง ตัวของคุณก็เลยมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะสนใจความรักเหมือนกัน แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะปลดบล็อกคุณเมื่อไหร่นะคะ พลังงานของเขา The Empress อ่ะคุณนะคะมี The Emperor ขึ้นมา เขามี The Empress ขึ้นมา ไพ่สองใบนี้น่ะบีบอกได้เลยว่าเป็นไพ่ที่มาเพื่อคู่กันเลยนะ เป็นไพ่ที่มาเพื่อคู่กันเลยนะคะ แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ค่ะ เขาจะบล็อกคุณ คือบีเห็นอย่างหนึ่งนะ บีเห็นคุณเป็นคนนิ่งๆ แล้วคุณ อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบง้อใครด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วบีก็มองว่าการบล็อกกันนะคะ เดี๋ยวขอเปิดอีกนิดนึงนะ เจ็ดไม้ อ่ะ เป็นไพ่ของการบล็อกจริงๆ อ่ะ The Hermit เจ็ดดาบ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็สามถ้วย คือการบล็อกกันเนี่ย หนึ่งเลยนะ บีมองว่าอาจจะมาจากการที่เขาเองอะค่ะ ไม่พอใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่อาจจะมาจากความมีอีโก้ในตัวของคุณ คือในคลิปนี้บีมองว่ามันมาจากพฤติกรรมบางอย่างของคุณนะคะ ที่คุณอาจจะไม่ยอมเขา หรือเอ่อคุณอาจจะพูดบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคจริงๆ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ เพราะไพ่ฝั่งคุณนะเป็นไพ่ที่นิ่งแล้วควบคุมอารมณ์ได้ดีมาก เป็นไพ่ของคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเยอะมาก แต่ฝั่งของเขาน่ะมาแบบ อารมณ์อ่อนไหวนะคะ มาแบบอารมณ์อ่อนไหว มาแบบคนคิดมาก มาแบบคนที่วางแผนทุกอย่างอะค่ะ ในเรื่องราวของความรักหรือว่าเรื่องราวในชีวิตอะค่อนข้างเยอะ แต่ ไม่สามารถที่จะลงมือทำได้เพราะมีความไม่มั่นใจนะคะ แม้ว่าเขาจะบล็อกคุณน่ะ คือในความรู้สึกของเขานะ แม้ว่าเขาจะบล็อกคุณ แต่เขาเองยังคงมีความรู้สึกให้กับคุณนะ อืม แล้วถ้าดูตามหน้าไพ่ตรงนี้อะค่ะ มันเป็นพลังงานที่ตัวของเขาเองน่ะ ก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่ผิดนะ แต่บีอะ เห็นไพ่แล้วบีมั่นใจเลยนะว่า การที่เขาบล็อกคุณน่ะ น่าจะมาจากการที่คุณพูดบางอย่างแล้วมันกระทบใจเขามาก แล้วคุณอาจจะไม่ได้ขอโทษ คุณอาจจะไม่ได้มีการพูดอะไร อีก เพราะว่าเขาบล็อกไปซะก่อน บีมองว่าเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็มักจะเป็นแบบนี้เสมอด้วย เวลาคุณพูดอะไรไปแล้วเขาไม่พอใจ เวลาคุณพูดอะไรไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาคิดมาก แล้วเขาไม่อยากคุยกับคุณน่ะ เขาก็มักจะบล็อกแบบนี้ อืม บีว่าพลังงานของคุณและเขาอะมันออกมาเชื่อมกันตรงนี้นะคะ อย่างที่บีพูดไปในฝั่งของคุณนะคะว่าเขาไม่ได้บล็อกคุณครั้งนี้เป็นครั้งแรก เรามาเจอไพ่ในฝั่งของเขา คือเขาก็ไม่ได้บล็อกคุณครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน แต่เวลาเขาเกิดอะไรขึ้นมาค่ะ เป็นความไม่พอใจอะเขาจะบล็อกคุณ แล้วพอเขาสบายใจหรือเขารู้สึกว่าโอเคเขาพร้อมจะคุยกับคุณ เขาก็จะปลดบล็อก บีมองว่ามันเป็นแบบนี้มานานแล้วนะ อืม มา มาตอบคำถามกันนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ เขาคนนี้จะปลดบล็อกคุณไหม ภายในหนึ่งเดือนนี้ เขาจะปลดบล็อกคุณไหมคะ ห้าถ้วย เด็กถือถ้วย ราชินีถือถ้วยนะคะ หนึ่งดาบ อัศวินถือดาบ สิบถ้วย โอเค หนึ่งเดือนนี้มันก็จะกินระยะเวลาถึงกันยาใช่ไหม แต่บีอะให้ถึงตุลานะ เพราะไพ่ใบสุดท้ายของเรามันเป็นเลขสิบนะคะ อืม คืออย่างที่บีพูดไปล่ะ การบล็อกอะค่ะ มันมาจากการที่เขาน้อยใจนะคะ การที่เขานอยกับบางสิ่งบางอย่าง การที่เขาไม่พอใจกับคำพูดหรือการกระทำของคุณน่ะ คือโกรธนะคะ เป็นอารมณ์ที่เขาบล็อกคุณไปน่ะ หลังจากที่เขาบล็อกคุณไปแล้วเนี่ย เขาก็เสียใจนะ อืม แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าตัวของเขาเองอะไม่ควรจะทำแบบนั้น เพราะเขาเองก็ยังมีใจนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ คือไพ่ก็ยังออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เขายังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่เนื่องจากว่าไพ่ของการติดต่อสื่อสารน่ะยังออกมาเป็นด้านนี้ ซึ่งเขาเองยังมีอารมณ์ที่อ่อนไหวนะคะ ยังมีอารมณ์ที่ยังไม่พร้อมที่จะคุย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในหนึ่งเดือน โอกาสที่เขาจะปลดบล็อกมีอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ตุลานะคะ มากกว่านั้น กันยาใช่ไหม หนึ่งเดือนก็คือครอบคลุมถึงเดือนกันยาก็คือ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เดือนตุลามันจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะบีมองว่าเขาน่ะยังมองว่าคุณเนี่ยค่ะ เป็นคู่ของเขา เขายังมองว่าคุณคือความสุข เขายังมองว่าคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่อ่ะ แต่ด้วยความที่อารมณ์ยังไม่คงที่ เพราะคุณเองก็ค่อนข้างนิ่ง จิตใจของคุณน่ะต้องบอกว่าคุณแข็งแกร่งมาก แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยจากการที่เขาบล็อกไป คุณพยายามใช้ชีวิตทุกวันแบบปกติ นะคะ แต่เขาเองเนี่ยแหละบล็อกเองแล้วก็คิดมากเอง แล้วการที่เขาบล็อกเนี่ย คือเขาก็คิดมากอยู่แล้วไงคะ แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะคุยกับคุณ อืม มันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราเนี่ยนะคะ ตัวของเขาเองจะปลดบล็อกคุณแน่นอน ดูแล้วเนี่ยระยะเวลานะคะ ไม่เกินตุลาหรอกนะคะ เพราะว่าหนึ่งเดือนอ่ะ มันครอบคลุมแค่กันยาใช่ไหม แต่ไพ่เขาให้เพิ่มมานะคะว่า อ่า เพิ่มไปอีกนิดนึงก็แล้วกันนะ เอาตุลาไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ากันยาเนี่ย อย่างที่บีบอกไปว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่เขาจะปลดบล็อก แต่ถ้าเป็น ตุลาน่ะ โอกาสปลดบล็อกอะมากกว่าเนี่ยค่ะ มันต้องอีกสองเดือนอะ คือภายในระยะเวลาสองเดือนอะ ไม่ใช่หนึ่งเดือน เนี่ย ไพ่ออกมาย้ำนะคะ อ่ะ บีเปิดจากอีกสำรับหนึ่งให้นะคะ คือไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เขาจะปลดบล็อกคุณ แต่ภายในระยะเวลาสองเดือนนะ เพราะว่าหนึ่งเดือนน่ะ ก็ได้แค่นั้นนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มาดูไพ่ Oracle นิดนึงนะ อืม ตอนนี้เขากำลังรู้สึกแบบ เสียใจนะ เอาจริง อ่ะ ชัดเจนนะคะ เห็นไหม อ่ะ เราเห็นหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันนะ แล้วคุณดูนะ คือตอนเนี้ย เขากำลังเสียใจใช่ไหมกับสิ่งที่เขาทำ นั่นคือการที่เขาแบบหุนหันพลันแล่นแล้วก็บล็อกคุณไปแทนที่จะคุยกันให้เข้าใจนะคะ ซึ่งตัวของเขาเองก็รู้นะว่าการทำแบบนั้นน่ะ มัน มันไม่โอเคนะคะ คุณก็ไม่ชอบที่เขาแบบอะไรอะไรก็บล็อกนะคะ ไม่พอใจอะไรก็บล็อก ก็แทนที่จะคุยกัน คุณก็ไม่โอเค คือเขาอะก็รู้นะ แต่ด้วยความเป็นเขาเนาะ เขาค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวมากกว่าคุณ คุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งมาก อืม คุณนิ่งมากๆเลยนะ ในทุกๆครั้งที่มีการบล็อกอะนะคะ แล้ว เขาเนี่ยจะติดต่อมาแบบกระทันหัน แต่บีมองว่าระยะเวลาเนี่ยค่ะ อยู่ในเกณฑ์ หกสิบ วัน ไม่ใช่ สามสิบ วัน เนี่ย จากไพ่ใบนี้เลยนะ หกสิบเจ็ด วันนะคะ อืม หรืออย่างน้อยๆเลยก็คือ สามสิบเก้า วัน ไม่ใช่แค่ สามสิบ วัน หรือ หนึ่ง เดือนตามที่เราตั้งโจทย์กันมาในวันนี้ แต่ยังไงก็ตามเขาจะปลดบล็อกแล้วก็ติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอน เพราะตัวของเขาเองน่ะ แม้ว่าจะมีบางอย่างนะคะ ที่คุณรักเขาแบบ ไม่เข้าใจกัน เรื่องใดก็ตาม เขาก็รู้แหละว่ามันก็ยากที่เราจะหันหน้ามาพูดมาคุยกัน เพราะเขาเองในบางครั้งก็มีความไม่พร้อมในการคุย แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจไปจากคุณนะคะ เขาก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองไม่ให้รู้สึกได้ คือเขาอะยิ่งห้ามใจเห็นจากไพ่ใบนี้ไหม เขายิ่งห้ามใจเขาก็ยิ่งเจ็บ เขายิ่งห้ามใจเขาก็ยิ่งรู้สึก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวของเขาเองอะ เลือกนะคะ เลือกที่จะพยายามทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันได้เดินไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดเลยนะ มาดูพี่นางฟ้านะคะ พี่นางฟ้าบอกว่าทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้นค่ะ ในเวลานี้น่ะ แม้ว่าจะไม่ได้คุยกัน แม้ว่าจะบล็อกกันไปอะ แต่ว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ คุณเองก็ยังคงคิดถึงเขาอะนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นและความศรัทธานะคะว่าทุกอย่างมันจะลงตัวนะคะ ความโชคดีในความรักจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน อืม มันก็ดูเหมือนอึดอัดเนาะในความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ว่าจะเกิดจากคุณหรือว่าเกิดจากเขาก็ตามนะคะ แต่บีอะมั่นใจเลยว่าเวลาเขาไม่พอใจ เวลาเขาคิดมาก เวลาเขารู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ เขามักจะบล็อกจริงๆ แล้วคุณเองอะก็แบบว่าไม่งอด้วยอะ หน้าไพ่วันนี้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ ความสับสนนะคะ ก็อยู่ในใจของคุณทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ อยู่ในใจของคุณทั้งคู่นะคะ ในความสับสนของความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างอะค่ะ ที่มันปรากฏออกมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่อันที่จริงแล้วเนี่ย คุณมีพลังงานของความเป็นคู่กันมากนะคะ The Empress แล้วก็ The Emperor เป็นพลังงานของ ของคู่ที่สามารถกลายเป็นคู่ที่แท้จริงได้อะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเลือกที่จะไม่ใช้เหตุผล เลือกที่จะใช้อารมณ์กันนะคะ อ่า มาดูวันที่วันเกิดราศีเพิ่มเติม ราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้นะคะ คนที่เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด คนที่เกิดราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ หก คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่ สิบแปด นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม เลขสาม แปดสิบสอง และ สามสิบเก้า นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ